โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ นี่เอมมี่เอง วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Ninja Training Obby นั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าจ้า ไปกันเลย เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงอะหรือว่าจะเป็นกระโดดนะ เพราะว่ามันชื่อว่า Obby ยังไงล่ะ แต่วันนี้เอมมี่จะมาฝึกเป็นนินจาด้วย เอ๊ะ แล้วเราจะเป็นนินจาได้เหรอ อ้าวแต่ว่าเพื่อนเพื่อนคนนี้ทำไมเขาไม่ใส่เสื้อ เสื้อชุดที่เขาเตรียมไว้ให้อ่ะ แต่ว่าเอมมี่ คงต้องไปก่อนแล้วสิ ไม่งั้นน่ะอาจารย์จะว่าเอา เฮ้ยเขาบอกว่าอะไรอ่ะ Welcome to you Ninja อะไรสักอย่าง แต่ว่าต้องไปก่อนแล้ว เอ้า เพื่อนตกลงไปแล้ว เอ้า โอ้โห เพื่อนตก เราก็ตก อุ้ยทำไงดีเนี่ย เราเป็นนินจาได้ไหม งั้นใช้คาถา ไม่ดิจักกะเดินบนน้ำเลยก็แล้วกันอุ้ยปลาทอง ปลาทองปลาทองไปไหนแล้ว อุ้ยไม่เจออะเอาไว้ไปตรงนู้นแล้วสิ งั้นเอมมี่ไปก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่มัน นี่มัน กบนี่นะ แต่ว่าเขาชื่ออะไรนะ อ๋อ รุ่นพี่กัมมุตะ แต่ว่าเอมมี่คงต้องไปก่อนแล้วสิ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าวิมีเพื่อนมาด้วยเหรอ โอ้โห เพื่อน เพื่อนเขาฝึกเป็นนินจาด้วย นี่มันลาวานี่ แล้วเราอ่ะจะไปได้ไหม แต่ว่าเอมมี่อ่ะก็ได้อยู่นะ อู้หนาม โอ้โห ต้องรีบไป ต้องรีบไป ถ้าเราไปโดนแล้วมันอาจจะชักหนามขึ้นมาทิ่มตัวเราก็ได้ เฮ้ย อันนี้เราต้องปีน ปีนเชือก อุ้ยดูลาวาที่ ที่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 อะไรนะ อ๋อ ที่หล่นอยู่ข้างล่างสิ เอมมี่อ่ะกลัวมากเลย แถมยังร้อนอีกต่างหาก ต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว แต่ว่าเรามาฝึกเป็นนินจาไม่ใช่เหรอ ทำไมเราจะต้องโดน โดนลาวาหลอมเหลวร่างกายเราด้วยล่ะ แต่ว่าเอมมี่อ่ะขอลองอีกรอบนึงนะ คราวนี้ไม่พลาด คราวนี้ไม่พลาด ฮึบ อีกรอบนึงอีกรอบนึง เอาละหนึ่งสองสาม กระโดดเลย ต่อไป โอเค โดด โดด แล้วก็โดด โอเค ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ตรงนี้ โอ้อันนี้เอมมี่ชินแล้ว นี่ ไป ไป โอ้โห ดูสิ สเต็ปของเอมมี่เท่ไปเลย งั้นเอมมี่คงจะเป็นนินจาได้แล้วสิ อุ้ยนี่มัน นี่มันดาวกระจาย ดาวกระจายของนินจา หนึ่ง สอง สาม โดด หนึ่ง สอง สาม โดด โอเค โอเค มาถึงแล้ว ตรงนี้ อุ้ย นี่มัน สะพาน สะพาน โอ้โห สะพานโอ้ สะพาน แต่ว่าทำไมมันถึงขาดล่ะ หรือว่านี่จะเป็นการฝึกฮึบฮึบช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้ ตกเลย โอ้โห ทำไงเนี่ย เอมมี่อะกลัว แต่ว่าก็ตกไว้แล้วนะแต่ว่าต้องลองใหม่ฮึบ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 แล้วก็โดดโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วตรงนี้นี่มัน นี่มันลูกตุ้มใช่ปะเนี่ยลูกหนามแต่ว่าตอนนี้ต้องรีบไป เอาล่ะถ้าโดนลูกหนามเข้าไปล่ะก็เราอะอาจจะเจ็บตัวได้อุ้ยเมื่อกี้เกือบไปตรงนี้ต้องรอก่อนแล้วก็ไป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 ชิดกำแพงชิดกำแพงเข้าไว้แล้วก็ตรงนี้อะไรอะ อ๋อนี่ไง นั่นนั่นคือจุดเกิดแล้วตรงนั้นก็คือจุดจบจุดเกิดและจุดจบรวมกันเป็นหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ต้องรีบไปไปเลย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  นี่ ตรงนี้อะไรอะ อ๋อนี่ไงนี่มันลาวาโอ้โอ้โห มันช่างล้อเหลือเกิน ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ลายหมีแพนด้าเนี่ยกังฟูแพนด้าเนี่ยโปอะเป็นการ์ตูนที่พวกเราชอบดูกันในสมัยเด็กเนอะเฮ้ยสมัยเด็กมันยังไม่มีเลยนี่นาแต่ว่าต้องรีบไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลยโปก็คือนักรบมังกรและเป็นหมีแพนด้าตัวน้อยๆใช่ไหมไม่น้อยแล้วแหละ แต่ว่าต้องรีบไปอุ้ยเพื่อนตกน้ำแล้วเราก็ตกตามโอ้โหเห็นเพื่อนตกน้ำทีไรเราตกตามทุกที เอาเพื่อนตกอีกแล้วโอ้โหแล้วเราก็ตกอีกแล้วแสดงว่าเพื่อนเนี่ยเพื่อนทำให้เราตกน้ำใช่ไหมเอาละแต่ว่าเราจะไม่มองเพื่อนแล้วเราจะไป ไป เอ้า เพื่อนไม่เข้าไปเหรอ เอ้า เอาเพื่อนเข้าไปแล้วหรือว่ารอเราอ๋อน่าจะรอเพื่อนผมดำตรงนู้นนะ งั้นเอมมี่ จะไปแล้วนะเฮ้ยนั่นไม่หีสมบัติแต่ว่าเอมมี่เข้าไปไม่ได้มันอ่ะจะเป็นการหลอกกันเหรอ เฮ้ยทำไมอาจารย์ทำอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นการฝึกความอดทนกับการอยากได้ใช่ไหม ความอยากได้จะต้องถูกลบทิ้งไปให้หมด แต่ว่าตอนนี้กลิ่นมันเหม็นต้องรีบออกอ้อ มาถึงทั้งทีจะต้องกระโดดใหม่เลยเหรอเนี่ยโอ้ยทำไงดีอะแต่ว่าไม่เป็นไรเอมมี่จะต้องใช้วิชานินจาระดับสูงของเอมมี่ เพื่อที่จะกระโดดให้ผ่านให้ได้เอานะใช้วิชานินจาระดับสูงไปเลยชึบชึบ ชึบนี่เป็นไงวิชาระดับสูงของเอมมี่ได้ผลด้วยนั่นมันคุณหมีจอลลี่แบร์แต่ว่าจะต้องรีบไป แล้วก็ไปเออ โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะเนี่ยโอ้เอมมี่จะต้องกระโดดมาอีกแล้วสงสัยความประมาทของเอมมี่คงทำให้เอมมี่ตายแต่ว่าต้องไป ต้องไป แต่ว่าทุกคนระวังตัวแตกกันด้วยนะเอมมี่จะต้องทาครีมเยอะๆตรงนี้ เราจะต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมโอเคปีนขึ้นมาแล้วอุ้ยหีบสมบัติ เราไม่ได้หลอกกันใช่ไหมเนี่ยงั้นไปแล้วนะอุ้ย warp warp มาแล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนอะ ดูจากสถานการณ์ในตอนนี้มันเหมือนกับโอ้โห นี่มันห้องนอนนี่นาห้องนอนของอาจารย์เหรอเนี่ยฮะใช่เปล่าอะหรือว่าเราถูกวาร์ปมาแล้วก็ฝึกฝนที่นี่อาจจะใช่ก็ได้นะอุ้ย มีจิ๊กซอว์อยู่ที่นี่เพียบเลยแต่ว่าจะต้องกระโดดไปให้ผ่านให้ได้นี่วิชานินจาระดับสูงของเอมมี่วิ่งแล้วก็วิ่งนินจาจะต้องมีความรวดเร็วฮึบ โอเค เอาล่ะตอนนี้เราอะจะต้องกระโดดไปบน บนชีสเหรอเอมมี่ว่าไม่น่าใช่นะแต่ว่าถ้าเราตัวเล็กขนาดนี้ก็เหมือนว่าเราเป็นหนูแล้วก็แมวอะเอากับดักมาล่อเราด้วยชีส เอาล่ะตอนนี้มาถึงแล้วเฮ้ย นี่มันที่นอนกับชีสของเจ้าหนูเจอรี่นี่นาทุกคนน่ะคงอาจจะเคยดูทอมแอนด์เจอรี่นะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยถือว่าพลาดความสนุกเลยนะแต่ว่าเอมี่อ่ะจะต้องไปแล้วโอ้ นี่มันหมากรุกแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้ใช้ทางลัดก็ไม่ได้อีกอุ้ยทำไมกันนะหรือว่าเอมี่จะต้องใช้ความสามารถที่เอมี่มีทั้งหมดเพื่อทำการเล่นหมากรุกอันนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย ตอนนี้เอมมี่จะต้องเล่นหมากรุกให้ผ่านนี่หมากยุก เฮ้ยไม่ใช่สิหมากลุกไม่ใช่หมากยุกอุ้ยพูดผิดพูดถูกฮั่นแน่เอาอีกแล้วพูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละเฮ้ยเอมมี่นี่เป็นอะไรของเอมมี่เนี่ย แต่ว่าเอมมี่อ่ะจะต้องรีบไป นี่ไงนี่คือค่ายทหารเชิบเชิบเชิบฉับเชิบชุบชุบฉับชุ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 บโอเคตอนนี้โอ้โอ้เกือบไปเกือบจุ่มลงในโคลนเอาแล้วล่ะตรงนี้อุ้ยนี่มันอาหารสงสัยเราจะต้องรีบไปแล้วเอ๊ะ นี่มันโอ้โหเหมือนหนังญี่ปุ่นเลยอะที่เขาเดินบนสะพานแล้วก็สู้กันบนสะพานอะเฮ้ยเราว้าไปไหนอะเมื่อกี้เราไม่ได้โดนอะไรเลยนะ เฮ้ย นี่มันดาบโอ้อย่างนี้ก็ง่ายนะเซ่เอมมี่ชอบดาบที่สุดเลยถ้าเป็นนินจาน่ะเอมมี่อาจจะใช้ดาบให้ได้ยึบ ฮึบโอเค ได้แล้วก็ดอกแค่สองทีเองง่ายนิดเดียวเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากเลยแหละ เอ๊ะตรงนี้เอมมี่จะต้องใช้วิชาวิชาของเอมมี่ขั้นสูงคิดวิเคราะห์และกระโดดไปให้ผ่านภายในทีเดียวและแล้วเอมมี่ก็ผ่านจนได้เป็นไงวิชาคิดวิเคราะห์ระดับสูงของเอมมี่ตอนนี้เอมมี่จะต้องไปเฮ้ยแต่ว่านี่มันสุดแล้วเหรอโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย ว่าเราจะทำได้ขนาดนี้ สุดยอดไปเลย แล้วเราจะต้องรับรางวัลก็คือ ดาบ ดาบปานวาลี ปานวาลีกระบวนท่าที่สิบสายน้ำอะไรจะจบ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วคนละอันกัน แต่ว่าอันนี้อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ เป็นลู่วิ่งโอ้ สุดยอด เยี่ยมยอดมากเลย นี่เราสามารถกระโดดสูงได้ด้วยใช่ไหม เอาละเอมมี่จะโชว์หนึ่งสองสามเอาละพื้นดินของข้าจงสั่นสะเทือนทั่วกระหน่ำอุ้ยชึบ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 ข้าขออัญเชิญพื้นดินสีเขียว โอ้โห เป็นไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลย นี่เป็นไง พื้นดินสีเขียวของเอมมี่ จงทำให้ข้าลอยตัวขึ้นไปสูง โอ้โห ดูสิ เอมมี่เนี่ยเหมาะสำหรับการเป็นนินจาจริงๆ เฮ้ย โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอมมี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้เอมมี่ต้องขอตัวลาไปก่อน บายจ้า บ๊ายบาย